สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องโซเฟียนะคะน้องโซเฟียของพี่อุ๋งอิ๋งเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นมื้อที่คุณครูแมวเหมียวล่ะก็ เป็นผู้ที่รอคอยได้ค่ะว่าน้องโซเฟียมาแสดงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเป็นตาฮักเป็นตาแพงแล้วก็ม่วนซ้ำใดก็รอคอยได้ก็เลยเฮ็ดคลิปน้องนี่แบบรัวๆเลยเป็นหยังจังอ่าชื่นชมชื่นชอบเพราะว่าน้องโซเฟียมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเบิ่งแล้วเป็นตาฮักเป็นตาแพงน่ารักน่าหลงใหล อ่าแล้วก็เสียงดีเสียงม่วนเนาะค่ะยิ่งมายืนเคียงข้างพี่อุ๋งอิ๋งนี่ น้องโซเฟียแฮงสิน่ารักเนาะค่ะเพราะว่าพี่อุ๋งอิ๋งนี่ฮักแพงน้องแล้วก็ให้กำลังใจน้องในการที่จะฮ้องเพลงแล้วก็ให้การสนับสนุนส่งสายหูสายตาพุ่นใดเอื้อยก็ได้ให้น้องได้มีความมั่นใจแล้วก็คิดว่าอีกคนหนึ่งก็คือน้องลำเพลินก็คือสิตื่นเต้นที่จะได้เห็นพี่โซเฟียคุณครูแมวเหมียวก็เลยลองมาวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะว่าน้องโซเฟียนี่เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าชื่นชมชื่นชอบเนี่ยได้เป็นเพราะหยัง คุณครูมองเห็นอยู่สามประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือพรสวรรค์ของน้องเนาะค่ะเกิดจากใดล่ะเกิดจากครอบครัวบ่ว่าจะเป็น ตาจะเป็นคุณแม่เนาะค่ะที่เป็นนักร้องเก่าเป็นหมอลำเก่าที่เพิ่นเคยรับงานแสดงโซเฟียก็เกิดขึ้นมาในครอบครัวที่เป็นศิลปินเพราะฉะนั้นก็บ่แม่นเรื่องแปลกใจเนาะค่ะที่จะเฮ็ดให้น้องโซเฟีย เป็นนักร้องให้เฮาฮักเฮาแพงหน้าตาเป็นลูกครึ่งแฮงเว้าลาวใจจ่อยพวกเฮาก็แฮงยิ่งฮักยิ่งหลงใหลเนาะค่ะว่าคนเป็นฝรั่งผัดมาฮ้องเพลงเป็นหมอลำอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เฮาเห็นแล้วว่าจากพื้นฐานครอบครัวของเพิ่นจากพรสวรรค์ที่เพิ่นได้มาเนาะค่ะประเด็นที่สองก็คือพรแสวงคุณครูแมวเหมียวมองว่าน้องโซเฟียมีพรแสวงจากไสแน่จากที่ทางคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะทางครอบครัวเพิ่นซึ่งก็มีอ่า แม่กันเนาะค่ะที่เป็นหมู่ของแม่พ่วงเพิ่นพาน้องไปแข่งขันบ้างนะคะไปประกวดนางงนางงามบ้างได้หลายพาไปออกรายการนั่นนี่เพื่อให้น้องได้มีโอกาสได้แสดงผลงานความสามารถของเจ้าของเฮาก็จะเห็นว่าเพราะฉะนั้นน้องโซเฟียก็เลยได้มีทั้งพรสวรรค์และก็พรแสวงที่เกิดจากครอบครัวจากคนรอบข้างเฮ็ดให้น้องมีโอกาสแสดงผลงานของเจ้าของและอันที่สามที่สำคัญคุณครูว่าเป็นบุญและวาสนาน้องโซเฟียกระโดดเด่นในวงการของการเป็นนักแสดงมาพอสมควรตะกี้พวกเฮาใน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะบ่ได้ฮู้จักน้องกะเพราะว่าหยังเพราะว่าบ่ได้เบิ่งอ่าอย่างอื่นเว้าง่ายๆจังซี่ซะบัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นเนาะค่ะพี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นได้ไปเซอร์ไพรส์ในรายการซุปเปอร์เทนกะเป็นเรื่องราวอันนึงที่ให้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีโอกาสได้พบได้เจอน้องโซเฟียที่ฮ้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเฮ็ดให้ เอฟ ซี ต่างๆเนาะค่ะเพิ่นน้ำตาหยดน้ำตาย้อยปลื้มปิ่มใจนำกันกับน้องโซเฟียที่เจอไอดอลของเจ้าของร้องไห้แล้วก็ เอฟ ซี ต่างๆก็เรียกร้องเนาะค่ะให้น้องโซเฟียได้มาฮ้องเพลงบนสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเฮาจะได้ชมได้ฟังความน่ารักในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะเขาถึงว่าโอกาสและวาสนามันบ่สามารถที่จะแข่งขันกันได้คุณครูแมวเหมียวก็คิดว่าน้องโซเฟียก็ได้โอกาสนี้จงรักษาโอกาสนี้แล้วก็พัฒนาเจ้าของไปเด้อจ้าเด้อ คุณครูแมวเหมียวก็เลยมาลองวิเคราะห์เบิ่งว่าน้องโซเฟียนี่ก็สิโด่งดังไปหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่ามีเหตุปัจจัยอยู่สามอย่างที่คุณครูเว้าไว้เนาะก็คือ หนึ่งพรสวรรค์ สองพรแสวงสามโอกาสและวาสนาเนาะค่ะให้รักษาสามสิ่งสามอย่างนี้ไว้ให้เป็นโอกาสของเจ้าของให้เป็นบุญวาสนาของเจ้าของและที่สำคัญอย่าลืมรักษาคุณงามความดีทำโตน่ารักฮักแพง เอฟ ซี แล้วก็อย่าลืมอีกอันนึงนะคุณครูแมวเหมียวฝากไว้น้องโซเฟียกำลังเรียนก็ให้ตั้งใจเรียนงานก็ทำให้ดี เอฟ ซี ก็สิหลงฮักหลงแพงน้องโซเฟียบ่แตกต่างจากพี่อุ๋งอิ๋งเด้อจ้าเด้อขอบคุณสุขุสุคนที่มาให้กำลังใจน้องโซเฟียร่วมร่วมกันกับคุณครูแมวเหมียวพ้อกันใหม่เด้อค่ะมื้อแลงไปชมความน่ารักของน้องบ่ว่าจะเป็นทั้งหน้าเวทีหรืออยู่ในกลุ่มปิดนะคะแล้วพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณอุ๋งอิ๋งมากนะลูก ขอบคุณมากที่มาสร้างช่วงเวลาสุดประทับใจให้กับน้องโซเฟีย ถึงกับไปไม่ได้ใช่ไหมลูก ลูกรู้สึกยังไงตอนที่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
รู้สึกแปลกๆค่ะ
แปลกๆคือคือเราคิดว่าเอ๊ะใช่ไหม
ใช่ซาวผิดหรือเปล่าก็เลยแบบว่าหนูก็เลยได้ยินเสียงข้างหลังก็เลยหันไปดู
สาว หันไปดูอีกทีพอเห็นว่าเป็นพี่อุ๋งอิ๋งความรู้สึกตอนนั้นคือ
ดีใจ